สวัสดีค่ะ ป้าม่อนนะคะ จิตราศรีสังทอง วันนี้ป้ามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ในชุมชนของเรามีมะม่วงหาวมะนาวโห่เยอะ ก็เลยคิดแปรรูปพร้อมกับปลูกที่บ้านหลายต้นแล้วแต่นี้วันนี้เราจะจดโอท็อปสี่ตัวค่ะ อันนี้คือเชื่อมค่ะ อ่า อันนี้แยม อ่าอันนี้แยม อ่า อันนี้แช่อิ่มค่ะ นี่แช่อิ่ม อ่า แล้วก็ ขี้หมาพงเชจดแล้วค่ะ แล้วก็น้ำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ มันจะมีน้ำแบบแบบลูกดิบและนี่ลูกสุกสีไม่เหมือนกัน วันนี้เราจดโอท็อปสี่ตัวค่ะ วันนี้เรามีขายที่ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ใครสนใจก็เดินทางมาได้นะคะ เราสินค้าชุมชนอุดหนุนชุมชนค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้อันนี้ อ่าปลูกเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อจิตติมาสวนดาวเรืองนะคะ วันนี้ก็มาจากหมู่ห้าตำบลดอนตรออำเภอเฉลิมพระเกียรติ อันนี้มามาที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเปิดโอกาสให้ คนในชุมชนได้มีโอกาสได้มานำเสนอสินค้ามาเสนอขายค่ะ ก็มียำสมุนไพรนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของ ตำบลดอนตรอค่ะ แล้วก็มีผักออร์แกนิกเป็นผักสลัด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกำไลนางวัชราดีโลกนะคะ อ่ามาจากส่วนชมรมบ้านดอนซื่อ เป็นศูนย์เรียนรู้การวิสาหกิจ ศูนย์การเรียนรู้บ้านดอนซื่อค่ะ ค่ะที่ว่าในส่วนนะคะที่ว่าทำผลิตภัณฑ์เรื่องของ อ่าทำนวดแผนไทยนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ใน อ่าเป็น ของท้องถิ่นนะคะ จะมีเป็นในส่วนของแผนไทย มี เป็นนวดน้ำมัน นะคะ เป็นนวดน้ำมันสมุนไพรนะคะ แล้วแล้วก็ เป็น น้ำมัน สกัดเย็นค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ แล้วก็เป็นส่วนของน้ำมันฟักข้าวใช้นวดใบหน้านะคะ ตัวนี้แล้วก็ใช้ควบคู่กับ สบู่บัวบก สบู่ฟักข้าวค่ะ ค่ะ สบู่ฟักข้าว แล้วก็มีสบู่ ลูกเม่านะคะ อันนี้เป็นพืชท้องถิ่นหมดเลยนะคะ ช่วย ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ก็สบู่บัวบกนะคะ บัวบกนี่ก็จะมีเยอะในท้องถิ่นนะคะ ค่ะแล้วก็มี ผลิตภัณฑ์ในชุมชนเหมือนกันอยู่ในในกลุ่มนะคะที่เอามาขายจะเป็นพวกอ่าขนุนนะคะขนุนที่ในกลุ่มปลูกนะคะแล้วก็เป็นขนุนอบแห้ง พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ต่อยอดไอตัว ต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์ อ่า สับปะรดนะคะเอามาทำเป็นน้ำสับปะรดนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรเป็น น้ำมันเอ่อน้ำอัญชันแล้วก็ ลูกเม่านะคะ ค่ะรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็ตัว น้ำสมุนไพรตะไคร้นะคะตัวนี้ก็คือ จะใช้คู่กับในร้านนวดนะคะ ค่ะ โดย <laughs> ค่ะมีมีที่ร้านนวดจะมีเปิดบริการทุกวันนะคะอ่า โทรมาจองล่วงหน้าได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ